มา สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ พักเที่ยงแล้วนะครับเราก็จะกินข้าว คุณปุ้ยก็จะเป็นแม่ครัวนะครับประจำว้าว ดื้อจัง เฉยๆประจำทีมงานนะ ครับวันนี้โอ้ทีมงานเขาใส่เสื้อแดงด้วยกันเปิดว่า
เอาเสื้อแดงสามคนเลย
เออ นัดกันมาหรือเปล่า เดี๋ยวคุณปุ้ยเขาจะทำส้มตำปุ๊บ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 เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยปุ้ยก่อน มามา โอ้เก่งจังเลย
เอาแล้ว
เป็นไงอูดว่าเจ้าตำแซ่บ
โอ้ ไม่มีผ้า
เออ
มันหลาย
แกงแกงมาลายเฮ้ย ปลาไหลปลาไหลแกงมาลายโพดลูกน้องเทศเทียมเลย ฮะรถ ปลาไหลแกงมาลายโพดลูกน้องเทศทีมเลยนี่
เก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บเก็บเอาช้อนช้อนเอาช้อนช้อนพี่เออยังได้ยังได้อยู่
เอ้ยผิดพลาดเล็กหน่อยบ่ได้หกปันใดมันค่าถุงอยู่
พริกสองหน่วยหัน
ยังได้อยู่
แมน
กินเพชรเลยนะเฮ้ยสองหน่วยบ่กับข้าว
เอาพริกรส
โอ้โหอันนี้แกงปลาไหล
เอาพริกเอาพริกมาพริกมาโอ้ตำพริกน้อยเอาสองหน่วย
โอ้ปลาไหล
บิ๊กมันจับจังสิ
พี่เบนมานะ
เก็บเอากระเทย
เออนี่นี่
นี่นะ
ใส่พริกสองหน่วยใส่พริกน้อย
เอาเอาตำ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 เฮ้ย
เวลาไปว่ารถมันไปสีใหม่มันจับหูสี
มะเขือเด็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยอด
มา
ความความเลยว่ารถ
ศิลปินใหม่
นี่ซัมนี่นะพี่นะ
สี
เออเอา
โอ้ยบอกครับมันโปรเจกต์ครับไม่ป้ายแดงเคยซื้อของใส่ละ
เดี๋ยวตำมุงตำมุง
เออ
อยากจะโมป่า
ฮะ วิ่งคือกันกูเลยทางสีขาวกูเลยว่ารถกูเลยเปลี่ยนเปลี่ยนสีขาวจากสีดำ
นำปลาเด็กปลาเด็กตุ๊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 โอ้ยดื้อเทวะมอนี่วะ
อยากกินมัน
ตำนอกนะตำพริก
เอาใส่เป็นหิวนี่เลยให้เพื่อนเลียตัวนี้เลย
นี่เลยไม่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 กินได้ปะ
เอาเลียเลียตัวนี้เลย
กินได้ปะเนี่ย
กินได้ปะเอาเราเออเอา
เอออ่ะเออให้เพื่อนเลียตัวนี้เลย
เออเออเออมีคนทำความสะอาดอยู่เอาเอาเอา
อันนี้ออกนี้
จุในถ้วยมัน
อย่าอย่าเฝ้าได้ในถ้วยเลยยังไม่ทันกินเลย เออเออเออ
จบในจุดนี้อ่ะ
เออเออ
ก็มือเศร้าน็อตลุยเลยเด้พวกนั้น
อันนี้ดิไว้ทำไม
โอ้นะกินเนี่ยกินก่อนคนอีกเนาะสบายปานหมาคือเขาว่านี่ดีเลย งานบ่เฮ็ดถ้าแต่กินสบายปานหมา
ฮะ
ค่อยเว้าหมาได้บ่ได้เว้าเจ้าได้บ่ยังอูด เขาเลิกกินเลนบ่นี่ ดิ้ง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  ดิ้งดิ้งดิ้งเพชรได้บัดนี้เพชรได้บัดนี้ มันสิได้หาน้ำให้เพิ่นได้บัดนี้
ลิ้นลิ้น
เออ
นั่นนั่นนั่น
นั่นนั่นนั่น
นั่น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 มาเอาไปเอาน้ำไป
นั่นนั่นนั่น
นี่ครับ งานเสร็จแล้วเก็บหมดแล้วนะครับพวกนี้ส่งเหลือฝั่งเดียว ต้องมาคอยปวดหัวกุมหัก กุหลาบละเด้อ เอามามากินข้าวกินข้าว ตำมะฮุงวงใหญ่ ซอยจุซอยจุซอยซอยจุง่วงเขียว งัด
พอกันนะถ้ามันอันนี้ เออ ป้องกันไม่ให้มันมากวนอีก
ใช่
เด็กไปหามันมักจำมาทำ
บ่ปลามักจำปลาแดกหมามักจำปลาแดกบ่
แม่รุด
ถึงมาคอยปวดหัวกลุ่มหากุลา
ยังไปพูดไปหาเยี่ยม
เออ เอา กิน
กินแวะ
กินข้าวกันครับทุกคนกินข้าวกันเด้อทุกทุกท่านเด้อ
จ้า
กินแล้วไปเกี่ยวเขาซอยก่อน
ลดลงไปบ่ได้ที่นั่นไม่ได้
กินข้าวครับ
นี่สดเพชรแบกมือสี่ร้อยมาก
เข้าเข้าใหญ่ๆเลยแหละถ่ายคลิปนะเข้าใหญ่ๆตก
ยังแกงเขาคุ้มเหิน